พี่ต้องไปไหม
ไม่ไม่หนุกเหรอ ผมก็ไม่อยากพี่
ไม่หนุกหรอก
ผมก็ไม่เอา
คุณเอ๊เขากินทุเรียน
อยู่อาจจะอาจจะอยู่บริษัทเดียวกันก็ได้นะ
ทางที่เราจะไปคือแบบว่า มันฟรีอะค่ะ มันไปไม่ได้ ต้องหาไม้นะคะ มาวาง
มันจะไม่เหยียบแล้วดีดขึ้นมาใช่ไหมไม้เนี่ย
อืมสภาพ แค่เริ่มก็สนุกแล้ว
ขับดีๆนะ เตรียมทางให้ดีขนาดนี้แล้วอะ
เอ๊สำเร็จป่ะ ไม่มี
มึงน้อยคนหน้ามน คนหน้าใส แก้มหลายๆ อันนี้บอกตัวเองว่า ใช่
ตอนนี้มีสัญญาณยังอะไรกันคะเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย ทางช้างปะเนี่ย
สิบเอ็ดโลอ่ะ
สิบเอ็ดโลถ้าไม่ทำไม่ได้อยู่รอพี่แอนอารมณ์เหมือนเดินไปเดินภูกระดึง
โอ้โห พี่บอกเลยที่พี่เอไปแล้วเจ็บขาที่สุดคือภูกระดึง กลับมาแล้วเอเดียนอ่ะ
ก็บอกว่ากลับมาล้างห้องน้ำไม่ได้นั่งยองๆไม่ได้
อืม
ก็ไม่ก็ไม่ ไป พูด ไม่เจอผมมันยังไม่กัดผม
มันยังไม่กัดมันจะเข้าเฉย ตอนนี้ผมไม่เกินร้อยห้าสิบเลย
กลัวกลัวแบบเป็นติด
มันกัดยังนี่
มากจริง
มันกัดแล้ว กัดแล้ว
ยัง
กัดแล้วเมื่อกี้ดึงไม่ออก มันกัดแล้ว เอาขาออกด้วย
เอาขาออก
หยอดยาเห็ดแมวแพงกว่าคนอีกนะ
อะไรวะ
ไม่ มันอยากให้ขามันฝัง
เอาจริงถ้าหมาที่บ้านอยู่
เขาเปล่า
ชันมากพี่
ชันแล้วไม่มีทางเดินเนาะแบบต้องแบบ
ใช่คานอ่ะ
เลยกระดอดนี้จิบจิบพอๆกับขึ้นทางภูเลเลย
มันชันเหมือนมีทางให้เดินไม่ได้ห่วงเลย
ให้ผมตามไหม
นั่งสิ
มันไม่ร้อนเลยวะ
เดินเร็ว
โอ้
ร้อนป่ะ
เป็นไงบ้าง
ไม่ไม่ร้อนเลยพี่ปวด ยังเป็นลูกยังรู้สึกเป็นลูก
มันยังไม่
ยังเป็นลูกอยู่
เข้าไปไง
เอาฉีกฉีก
เป็นผู้ประสบ
ไม่ต้องแล้ว
มันนอนตรงไหนอ่ะ
กลางไง
กลางไงดูหิน
น้ำใส่กิ๊กไหม เย็นเจี๊ยบไหม
มันเย็นแต่ว่าแบบมันมีพวกแบบ
แต่มันต้องกรองก่อนวะ
ไปดูดิเราทำ
แรงนะครับผมแรงกว่านี้
แล้วถามก่อนว่าใครเอาผ้าไปตาก ไม่เลยดำจริง
ดำเลยจ้า
โชว์อีกด้านหนึ่ง
เดี๋ยวไป
บอกว่าผู้ชาย
ไหม
ถามว่าหนาวไหม ดูจากมือน้องเอนะคะ
มันสั่นมือมันสั่นเองอ่ะ
นี้เวลาหกโมงเกือบจะทุ่มหนึ่งค่ะ คือแบบ ฟ้าเปิดเราทนกับการนั่งฝนตก ตากฝน นานมาก สวยอะ
โคตรโคตรบอกเลยถ้าแบบ เอาจริงๆป่ะถ้าเราแบบ ฟ้าเปิดหมอกฟ้า โอ้ยสั่นระวังเลยไม่ชนไม่ชนคนละมุมไปเดินไป มากไม่เข้ากล้องไม่ อาช
ทันค่ะ หมดแก้วเย้
กินมาแท้
ไก่ทอดนิตยาไก่ทอด
ไปท้องเสีย
ถามว่าหนาวไหม ดูจากมือน้องเอนะคะนี้เวลาหกโมงเกือบจะทุ่มหนึ่งค่ะ
มันสั่นมือมันสั่นเองอ่ะโคตรโคตรบอกเลยถ้าแบบ
คือแบบ ฟ้าเปิดเราทนกับการนั่งฝนตก ตากฝน นานมาก สวยอะทันค่ะ
เอาจริงๆป่ะถ้าเราแบบ ฟ้าเปิดหมอกฟ้า โอ้ยสั่นระวังเลยไม่ชนไม่ชนคนละมุมไปเดินไป มากไม่เข้ากล้องไม่ อาช
หมดแก้วเย้
กินมาแท้
ไก่ทอดนิตยาไก่ทอด
ไปท้องเสีย
<laughs>
ยิ่งเข็มสี่เนี่ยด้วยแบบคือเอามือสางเนี่ยหลุดมาตามนิ้วเลย เมื่อไหร่มันคนผมหนาว
นี่ผมเดินป่าเยอะนะผมอยากโกนหัวพี่ มันเหนียวมันเหนียวหัว
ขนาดเยอะผมยาว
ผมมันยาวผมหนาผมเส้นผม
ตัดทรงใหม่ไหมล่ะ
ไม่ปกติผมตัดตลอดเลยแต่มันขึ้นเร็วมาก
ฟุ้งไปหมดเจ้า
นั่นไงนั่นไงไอ้อะไรนะ โลกดอกเหรอเออโลกดอก
ทำไมรูปเรามืดจัง
เออนี่แหละโอ้เอ้ย
อ่าแล้วรูปมันไปไหน
อยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยวเข้ามาอีกค่ะ
อยู่ตรงกลางนี่ดิรูปรวม
รูปมันอยู่ตรงกลางอ่ะ พี่มองพื้นด้วยนะ ดูวิวก่อน
บอก บอก
ดูวิวก่อน
ทำไมก่อน
ดูวิวก่อนค่ะ
เห็นตีนกาห้าสิบสองเซน
เอ้าตั้งสิบวิลืมมาออก
คอยดูรอยเท้าลูกหาบกัน รูดไปบ้างหรือเปล่า
ลูกหาบลงไปก่อนแล้วใช่ปะ
ลงไปแล้ว
เห็ดลูกเบลเลอร์เลยทุกคน สวยอ่ะ เมียวเมีย
จะไหน
ว
โอ้ลูกแม่
เอ้ยน้องหัวเราะเลยอ่ะ
ครับครับ
เห็นเราเหนื่อยน้องหัวเราะเลย
ครับไม่เป็นไร ถ่ายให้หมดเลยจะดู ท่าทางว่ามันเป็นยังไง
นี่ลงมาก่อนเนี่ย ลงมาก่อน
ครับพระท้อน ลงยัง ที่ว่าคงเพิ่งของอ่ะ
ลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วลูกหาบลงแล้ว
ที่เออ
ลูกหาบลงแล้วค่ะ
ครับครับ ผมตามมัน
ลงหาบลงแต่เช้าให้เขาลงก่อน
เออ ผมตามมันวันนั้นอ่ะ
ค่ะ
ผมนอนไม่ได้ <laughs> แล้วตัวเปียกหมด จะนอนได้ไง
อือฮะ เอาแมวมาจากไหนอะ เอาแมว
เอามาจากไปเลี้ยง
อืม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ครับ
สภาพ แทนแทนแทน เฮ้ ไปทางไหน ไปทางไหน ทางนู้นใช่ไหม ทางนี้ โอเค พูดไทยได้ไหม ได้เหรอ เก่งจังเลย เก่งมาก ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อุ้ย อุ้ย บ๊ายบาย
ต้องพร้อมใจกัน